หลังจากนั้นก็นำได้นะคะเนี่ยค่ะกลับไปที่เชียงใหม่นะคะไปทดสอบการผลิตถ้วยผลิตชามค่ะผลปรากฏว่าถ้วยชามที่ได้นะคะมีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็มีสีขาวนวลแบบนี้นะคะท่านจึงชักชวนเพื่อนชาวจีนที่อยู่ที่เชียงใหม่อีก3คนนะคะร่วมกันเปิดโรงงานเซรามิกแห่งแรกของจังหวัดลำปางค่ะเป็นโรงงานแห่งแรกเลยชื่อว่าโรงงานร่วมสามัคคีนะคะโรงงานนี้เปิดเมื่อปีพ.ศ. 2500 ค่ะผลิตชามไก่แบบยุคโบราณนะคะคือมีการเผาถึง2ครั้งแล้วก็เป็นสีบนเคลือบนะคะ ช่วงนั้นค่ะจะมีเป็นคู่แข่งนะคะที่มาขายชามไก่ตัดราคากันนะคะประจวบเหมาะกับเพื่อนๆของอาปาค่ะ แยกย้ายกันออกไปทำธุรกิจส่วนตัวจึงขายโรงงานร่วมสามัคคีให้กับโรงงานเสถียรภาพนะคะแต่โรงงานเสถียรภาพเขาจะผลิตชามไก่แบบลดต้นทุนค่ะคือมีการเผาเพียงครั้งเดียวแล้วก็เป็นสีใต้เคลือบด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นความแตกต่างกันนะคะจะมีเป็น ตู้โชว์ชามไก่ด้วยนะคะ ถัดมานะคะในปีพ.ศ. 2508 นะคะอาปอีค่ะไม่ย่อท้อมาเปิดเป็นโรงงานแห่งที่2ก็คือโรงงานที่นี่นะคะชื่อว่าโรงงานแปะซิมหยูต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงงานธนบดีสกุลผลิตถ้วยขนมถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนเราจะเผาโดยใช้เตามังกรนะคะหลังจากที่อาปาเสีย <coughs> ก็ยังมีคุณยุพินธนบดีสกุลนะคะเป็นลูกสาวคนโตของอาปาอีค่ะท่านก็ได้สืบทอดกิจการต่อ ด้านหลังนะคะเป็นโรงถ้วยขนมเดี๋ยวจะมีกรรมวิธีการผลิตให้ได้ดูด้วยนะคะ ถัดมานะคะนี่เป็นรุ่นของคุณพนาสินธนบดีสกุลค่ะก็เป็นลูกชายคนเล็กของอาปาอีท่านจบจากศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์หลังจากที่ท่านจบเนี่ยก็ได้นำความรู้ความสามารถที่ได้มาเปิดเป็นบริษัทธนบดีอาร์ตเซรามิกจำกัดผลิตเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านที่อยู่ทางด้านหลังของลูกค้าค่ะอันนี้เป็นคอลเลคชันแรกของท่านนะคะท่านได้นำบางชิ้นเนี่ยไปจัดแสดงโชว์ที่งานที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะก็ผลกระแสตอบรับดีมากเลยแต่เนื่องด้วยว่าของบางชิ้นบางอันอย่างแจกันนะคะท่านปั้นมือค่ะกำลังการผลิตของเราไม่เพียงพอท่านจึงปรับเปลี่ยนมาใช้เป็น แม่พิมพ์นะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยการใช้รูปรอบแบบนี้นะคะ ธุรกิจก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะก็มาเปิดเป็นบริษัทธนบดีเดคอร์เซรามิกจำกัดค่ะอันนี้อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ10 กิโลเมตรบริษัทนี้ผลิตหลักๆทั้งหมด3แบรนด์นะคะแบรนด์แรกก็คือแบรนด์ดาน่าหรือแบรนด์ธนบดีเป็นของตกแต่งบ้านสไตล์เลียนแบบธรรมชาตินะคะแบรนด์ที่2คือแบรนด์บูชาดีค่ะเป็นสินค้าเชิงพุทธศิลป์แบรนด์สุดท้ายก็คือแบรนด์ช้างเผือกนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะได้เห็นทั้งหมด3แบรนด์นี้อยู่ใน Exhibition ที่2ค่ะ ด้วยความที่ตรงนี้เป็นบ้านเก่าของอาปานะคะก็เลยยังคงมีเป็นห้องครัวดั้งเดิมค่ะที่ ได้คงสภาพไว้อยู่เหมือนเดิมนะคะ
อืมแต่แล้ว ออดนี่เมื่อก้อนนั้นบันอาม่าอย่างนี้มันนี้ ออดหนึ่งอ๋อไม่ทำไมก้อนแต่ออดเล็กๆไม่จำไม่ได้เลย อืม อืม
นั่นดูทำไฟจำลอง
อืม นี่แต่แหละวันนี้กูว่านะ อืม กินข้าวมันตก ทำดีนะ โอ้เป็นน้ำเดิมเลยนี่ โทรศัพท์ต้อง
อนุสาวรีย์นะคะที่เป็นเกียรติให้กับอาปาอีผู้ค้นพบนะคะ ในอนุสาวรีย์เนี่ยค่ะจะบรรจุอัฐิของอาปาไว้นะคะแล้วก็บรรจุอัฐิของแม่สีไว้ด้วยเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังสุดท้ายของอาปานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่อันจริงอยู่ข้างหน้านะคะเดี๋ยวถัดไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมเป็นชามไก่จิ๋วนะคะแล้วก็ชามไก่ทองคำนะคะ เสียดายวันนี้ไม่มีสาธิตการปั้นชามนะคะ โอเคค่ะเชิญค่ะ ค่ะอันนี้เป็นชามจิ๋วนะคะชามที่เล็กที่สุดในโลกค่ะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ 3.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองลูกค้าสามารถมองรายละเอียดผ่านเลนส์ตรงนี้ได้เลยนะคะส่องไปตรงนี้เลยค่ะ รายละเอียดบนชามก็จะเหมือนกับรายละเอียดบนชามปกติเลยนะคะ
ไม่ทำดี
ชามไก่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะผลิตโดยชาวจีนแคะและก็ชาวจีนแต้จิ๋วที่อยู่ในแถบชนบทเขาจะส่งชามไก่นะคะไปทั่วทุกมุมโลกผ่านเรือสำเภานะคะก็ไปยังทุกๆที่ที่มีชาวจีนอพยพไปอาศัยอยู่ไทยเราเองก็เข้ามาโด่งดังตอนก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะคะยุคนั้นเนี่ยจะมีเรือสำเภาเข้ามาค้าขายในแถบพระนครหนึ่งในนั้นที่ลงเรือมาด้วยก็คือชามตาไก่คนจีนสมัยนั้นที่อยู่แถวเยาวราชนะคะเขาก็จะสั่งชามตาไก่จากบ้านตัวเองเนี่ยค่ะลงเรือสำเภามาเพื่อที่จะเอามาใช้งานด้วยนะคะ
อ่า
โอเคค่ะนี่เป็นชามไก่ทองคำนะคะ เราใช้น้ำทองคำแท้บริสุทธิ์นะคะประมาณ1กิโลกรัมค่ะในการเคลือบลงไปนะคะแล้วก็ใช้เพชรรอบๆชามด้วยนะคะ ตรงก้นชามจะมีเป็นโลโก้ของเรานะคะชื่อว่าโลโก้หลงเหยาที่แปลว่าตามังกรอันนี้มีมูลค่าอยู่ประมาณ 150,000 บาทนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นชามตาไก่ที่แสดงถึง2กรรมวิธีการผลิตนะคะถ้าผลิตแบบโบราณคือมีการเผา2ครั้งเคลือบสีบนนะคะสีสันของเขาจะสดใสแบบนี้อันนี้ผ่านไปประมาณ 50-60 ปีแล้วนะคะเป็นยุคแรกๆเลยนะคะอันนี้ค่ะเป็นการเผาแบบลดต้นทุนคือมีการเผาครั้งเดียวแล้วก็เป็นสีใต้เคลือบเขาจะแตกต่างกันในเรื่องของความสดใสของสีสันนั่นเองนะคะ ลักษณะพิเศษของชามไก่มี8เหลี่ยมล็อกกับนิ้วมือผู้ใช้พอดีเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ได้ดูอีกทางด้านหนึ่งนะคะมีทั้งหมด4ขนาดค่ะ5นิ้ว6นิ้ว7นิ้วแล้วก็8นิ้ว ลักษณะไก่บนชามค่ะพิเศษสุดเลยนะคะ แต่ละโรงงานจะใช้ไก่ที่ไม่เหมือนกันนะคะจะเป็นเอกลักษณ์นะคะของเราจะใช้เป็นลักษณะของไก่วิ่งแบบนี้นะคะแต่ละโรงงานก็จะเป็นไก่อินเทอร์ที่แตกต่างกันออกไป ค่ะ โอเคค่ะเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าลองจับดูนะคะ นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะเขาจะเป็นแปดเหลี่ยมล็อกกับนิ้วมือแบบนี้นะคะเวลาชาวจีนใช้คุยข้าวนะคะ
อ๋อ คนจีนนะ กินข้าว
ก็จะแบบไม่ตกไม่หล่นง่ายอันนี้ที่ลูกค้าถืออยู่2อันนี้เป็นชามไก่ปั้นมือนะคะสังเกตง่ายๆค่ะตรงขาของชามตรงนี้นะคะเขาจะมีขนาดที่สูงกว่าแบบเครื่องอันนี้ค่ะแบบเครื่อง
อืม อืม อืม
คือเขาขาเขาจะเล็กเพราะว่ามันอยู่ในแม่พิมพ์อยู่แล้วแต่อันนี้เนี่ยเขาต้องขึ้นรูปด้วยมือคนปั้นนะคะมันก็เลย
อืม
สูงแบบนี้นะคะ
นี่แบบข้าวนะ
อันนี้เป็นเครื่องค่ะถ้าลูกค้ามองหาสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็มองเป็นโลโก้นี้ได้เลยนะคะอยู่ตรงก้นถ้วยนะคะ ค่ะหรือถ้ามองหาสไตล์การ paint แบบคุณยุพินลูกสาวของอาปาอีนะคะคือมีการจับพู่กันทีละ 2-3 ด้ามตวัดไปในการ paint 1ครั้งนะคะก็มองเป็นลายเซ็นของยุพินตรงนี้ได้เลยนะคะอีกอันนึงค่ะเป็นไฮไลท์ของเราเหมือนกันนะคะนี่เป็นชามไก่บางค่ะชามไก่ที่บางที่สุดในโลกนะคะเขาทำจากดิน porcelain นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะคะคุณพนาสินท่านนำดินชนิดนี้ค่ะมาผลิตเป็นส่วนหัวส่วนมือส่วนเท้าของตุ๊กตาด้วยความที่มีน้ำหนักที่เบาก็สะดวกต่อการส่งออกด้วยนะคะเขาจะมีขนาดบางค่ะ บางคล้ายๆกับเหรียญสลึงเลยนะคะ
อันนี้ทำส่งออกเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้เราทำมาให้ลูกค้าดูเฉยๆค่ะแต่ถ้าส่งออกเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นส่วนหัวส่วนมือส่วนเท้าของตุ๊กตา
โชว์ อ๋อ
นะคะ โอเคค่ะถัดมานะคะ อันนี้เป็นจริงจะต้องมีสาธิตนะคะแต่ว่าวันนี้พี่ๆเขาหยุดนะคะ
อืม
อันนี้เป็นสาธิตการผลิตชามไก่แบบโบราณนะคะตรงนี้เรียกว่าแป้นหมุนนะคะทำจากล้อรถจักรยานสมัยก่อนจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะเราจะใช้เป็นแม่พิมพ์ที่ทำจากปูนปลาสเตอร์แบบนี้ค่ะ ข้างในจะเป็นร่องๆเพื่อให้เขาออกมาในลักษณะเป็นแปดเหลี่ยม วางลงไปในแป้นหมุนนะคะแล้วก็ใช้ดินนะคะ ค่ะตีให้เขาเป็นแผ่นคล้ายๆกับแผ่นโรตีนะคะค่ะดูประกอบตรงนี้ไปได้นะคะแล้วก็เอาใส่ลงแม่พิมพ์ค่ะใช้ไม้ไกด์นะคะทำจากไม้สักเป็นตัวกดดินใช่ค่ะให้ติดกับแม่พิมพ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ control ความหนาความบางของดินได้ด้วยนะต้องไปควบคู่กับการเหวี่ยงจากแรงล้อรถจักรยานอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ เก็บรายละเอียดดินส่วนเกินตรงขอบปากถ้วยออกนะคะหลังจากนั้นค่ะทิ้งเขาไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะนำมาสู่ขั้นตอนของการต่อขาของชามนะคะขั้นตอนต่อขาของชามเราก็จะใช้เป็นแม่พิมพ์แบบคว่ำนะคะ
อ๋อเป็นแบบนี้ถ่ายมันจะยาวว่านะทุกที
นี่ค่ะเป็นแม่พิมพ์แบบคว่ำ
ถ่ายมันจะยาว
นี่นะคะก็ใช้ไม้ไผ่นะคะในการเปิดหน้าดินสักนิดนึงค่ะใช้น้ำนะคะเป็นตัวผสานดินเข้าด้วยกันค่ะ
ถ้าจะเสือไม่ถ่ายไม่ต้องไม่พอ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆขึ้นรูปด้วยมือคนปั้นนะคะ
อืม อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะค่อยๆขึ้นรูปแบบนี้ค่ะจนให้เขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
อืม
อันนี้วันหนึ่งสามารถผลิตได้30ใบเท่านั้นเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวถัดมานะคะพอมีไฟฟ้าเข้ามาใช้ค่ะก็ช่วยทุ่นแรงของคนมากขึ้นนะคะอันนี้เรียกว่าเครื่อง jigger นะคะ1วันสามารถผลิตได้ถึง300ใบนะคะ ก็ผลิตทีหนึ่งเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการต่อขาชามนะคะ เพราะข้างในมีขาชามเล็กๆแบบนี้มาให้แล้ว
อืม
นะคะนี่ค่ะ หลังจากที่เขาแห้งนะคะ แกะเขาออกจากแม่พิมพ์ แล้วก็จะนำไปสู่ขั้นตอนของการขูดขอบฝาถ้วย แล้วก็ขั้นตอนของการชุบน้ำเคลือบนะคะ เดี๋ยวสองขั้นตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเป็น station ถัดไป หลังจากที่เราชุบเคลือบเสร็จแล้วค่ะ ก็จะนำไปเผาครั้งแรกนะคะ
อืม
ที่อุณหภูมิ 1,260 องศา 8 ชั่วโมงได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือพร้อมที่จะนำไปสู่ station ของการ paint ลวดลายแล้ว
อืม
ค่ะ อันนี้เลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ สีที่เราใช้ paint ชามตาไก่ของเราเป็นสีที่ได้จากแร่ธรรมชาตินะคะนำเข้าจากประเทศเยอรมนี อย่างสีส้มนะคะ เราได้จากแร่แอนติโมนี เขียวเข้มเขียวอ่อนจากโครมิก ดำน้ำเงินจากโคบอลต์ แล้วก็สีตรงนี้ค่ะแพงที่สุดเลย ชมพูอมม่วงนะคะ ได้จากแร่สนิมของทองคำ เวลาลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย สามารถนำใส่อาหารได้อุ่นในไมโครเวฟได้เลยนะคะ ถ้าเป็นชามตาไก่แบบ โบราณนะคะ 1 ใบจะประกอบไปด้วยไก่ตัวผู้สีส้มหางสีดำของเราเป็นลักษณะของไก่วิ่งขาฉีกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นดอกบัวตันค่ะ ใบกล้วยนะคะ ต้นกล้วยแล้วก็ต้นหญ้าตรงกลางมีเป็นดอกท้อนะคะ แล้วก็ตรงก้นถ้วยค่ะ มีเป็นโลโก้ของเรา แล้วก็ลายเซ็นคุณยุพี นะคะ ก็หลังจากที่ paint เสร็จแล้วใช่ไหมคะ สีสันของเขาจะเป็นจืดๆแบบนู้นค่ะ อันนั้นคือ paint เสร็จแล้วนะคะ เราต้องนำเขาไปเผาอีกหนึ่งรอบนะคะ อีก 4 ชั่วโมงในอุณหภูมิ 750 องศา ถึงจะออกมาเป็นสีสันสดใสผลิตภัณฑ์ที่สวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เดี๋ยวไปในส่วนของการผลิตของตกแต่งบ้านทางด้านนี้ได้เลยค่ะ โอเคตรงชั้น2จุดนี้เป็นพื้นที่ที่เขาตัดขึ้นมาเลย โอเคค่ะ อันนี้นะคะเป็นการขึ้นรูปด้วยการเทน้ำดินนะคะ แม่พิมพ์ที่เราใช้ก็คือปูนปลาสเตอร์นะคะ คุณสมบัติเขาช่วยดูดซับน้ำได้ดีนะคะลงไปแบบนี้ค่ะ ก็ทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีดินจะเริ่มเกาะติดกับตัวขอบแม่พิมพ์นะคะ หลังจากนั้นเราทำเป็นแจกันค่ะ เราจะต้องเทน้ำดินส่วนเกินออกเพื่อให้ข้างในเขากลวงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แกะผลิตภัณฑ์ออกมาแบบนี้ แล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนของการตกแต่งผลิตภัณฑ์ดิบนะคะ
เอาแล้ววันนี้เขาไม่ทำงาน
เขาหยุดค่ะ เป็นวันทุกๆวันจันทร์ที่สาธิตเขาจะหยุดค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นการตกแต่งผลิตภัณฑ์ดิบค่ะ เราใช้อุปกรณ์รอบตัวในการตกแต่งทำมือทุกใบนะคะ นี้ได้จากที่กิ้งผ้านะคะ อันนี้ได้จากปลายของไม้จิ้มฟันค่ะ หรือว่าที่ขูดมะพร้าวนะคะ มาทำเป็นลวดลายได้เหมือนกัน แบบนี้นะคะ นี่ค่ะถัดมานะคะนี่เป็นการตกแต่งผลิตภัณฑ์ด้วยการใช้ลูกลอกนะคะ ก็ของเราเป็นเจ้าแรกของภาคเหนือที่ผลิตลูกลอกขึ้นมาใช้เองนะคะเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับสติกเกอร์หรือว่า tattoo นะคะ
อืม
เขาจะเป็นอยู่ในกระดาษลอกแบบนี้นะคะ
อืมอืม
นี่นะคะ ก็ถ้าจะใช้งานนะคะก็คือ นำจุ่มน้ำสักนิดนึงค่ะแล้วก็นำไปลอกติดลงบนตัวผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะสีก่อนเผาหลังเผาจะแตกต่างกันถ้าเป็นสีก่อนเผาจะยังมีสีของกาวแบบนี้อยู่
อืม
นะคะถ้าลูกค้าลองจับดูค่ะถ้าลอกก็คือยังลอกออกได้มันจะยังไม่ค่อยติดนะคะเราต้องเอาเขาไปเผาค่ะอีก4 ชั่วโมงเพื่อให้สีติดทนมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไม่ลอกอีกเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นสีเดียวกันกับที่เราใส่เพชรชามตาไก่เหมือนกันนะคะ แค่เอาไปใส่ใน กระดาษรูปลอกแล้วก็เคลือบเขาด้วยกาวแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ
ใครว่าใช่ไหมมันในเช็คราคา
เดี๋ยวถัดไปนะคะพาไปชมเป็นเตามังกรค่ะ
ว่า
เออไม่
อย่า
ไม่มีบอกแล้วไม่
มันไม่ได้บอกเลย
อ๋อบอกดีแล้ว โอ้
อันนี้เป็นเตามังกรที่เราใช้งานจริงๆนะคะเป็นเตาเก่าแก่ค่ะก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2508 นะคะสร้างโดยอาปอีแล้วก็คนงานอีกหนึ่งคนนะคะระยะเวลาสร้างอยู่ประมาณ1ปีค่ะก็มีความยาว 24 เมตรความสูง 3 เมตรตามังกรนะคะทั้งหมด 22 คู่ถ้าเผาสินค้า1ครั้งชามตาไก่จุได้ 5,000 ถึง 8,000 ใบถ้าเป็นถ้วยขนมเล็กๆแบบนี้ค่ะจุได้ 20,000 ใบนะคะในการลำเลียงเนี่ยเราจะใช้เป็นคนนะคะแบบนี้ค่ะการลำเลียงเข้าไปให้เต็มเตานะคะแล้วก็ใช้ตัวรองถ้วยค่ะเรียกว่าจ้อหรือว่าหีบดินนะคะเขาทำจากดินเหนียว หลังจากนั้นนะคะก็จะ ใช้จ้อปิดประตูฉาบด้วยปูนค่ะทั้ง3บานนะคะเผาเขาทั้งหมด1วัน1คืนนะคะทุกๆ1ชั่วโมงค่ะจะเติมไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ ลงทีละคู่ตาของมังกรที่เป็นรูอยู่นะคะเพื่อให้ไฟเขาลามไปจนถึงสุดหางนู้นค่ะ หลังจากนั้นทุบประตูออกนะคะทิ้งให้ไฟเย็นลงประมาณ 3-4 วันถึงจะขนสินค้าออกมาได้นะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะที่เราเปลี่ยนไปใช้เป็นเตาแก๊ส LPG นะคะแต่อันนี้เพิ่งยกเลิกไปเมื่อปี 54 นี่เองยกเลิกไป 8 ปีนะคะเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบนู้นค่ะเตาแก๊ส LPG ย่นระยะการเผาเหลือประมาณแค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็กลายเป็นโบราณสถานไปแล้วนะคะ
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวถัดไปทางด้านโน้นนะคะอันนี้เป็นในส่วนของโรงงานผลิตถ้วยขนมนะคะแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มนะคะชื่อว่าโรงงานธนบดีสกุลนะคะ นะคะเราจะใช้เป็นเครื่องพิกเกอร์แบบนั้นนะคะในการผลิต 1 วันสามารถผลิตได้ประมาณ 1,000 ใบนะคะ พอเราแกะเขาออกจากแม่พิมพ์เล็กๆแล้วนะคะ ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนของการขูดขอบถ้วย เพราะว่าเวลาแกะเขาออกมานะคะเขาจะยังมีความคมของขอบปากอยู่นะคะ เราก็จะต้องนำไปขูดขอบปากถ้วยทางด้านนี้ค่ะ นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ขูดจะเป็นแบบนี้นะคะ ขูดเสร็จแบบนี้นะคะ ก็นำไปลงสีของถ้วยต่อค่ะ สีที่เราใช้ก็คือสีน้ำเงินได้จากแร่โคบอลต์นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสีเขียวนะคะ เราก็สามารถทำออเดอร์ให้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ 1 วันทั้งสองอย่างก็สามารถทำได้ประมาณ 1,000 ใบเช่นกันนะคะ
อย่างในตัวมันเพื่อ
เพื่อขนมถ้วยนะคะ
ต่อมันก็ มีขนมทำนมที่โอ้ยเป็นที่เดียว
ค่ะถัดมานะคะ หลังจากที่ลงสีของถ้วยเสร็จนะคะ ก็จะนำมาสู่ขั้นตอนของการชุบน้ำเคลือบนะคะ ซึ่งในน้ำเคลือบนะคะ มีองค์ประกอบหลักๆคือน้ำนะคะ หินฟันม้านะคะ หินปูน หินควอตซ์ แล้วก็ทรายแก้วนะคะ ก็เดี๋ยว ลองให้พี่เขาชุบให้ดูนะคะ ค่ะ ชุบแล้วก็แห้งเลยนะคะแบบนี้ค่ะ หลังจากชุบเสร็จลูกค้าสังเกตไหมคะว่าลายของเขาหายไปนะคะ เขาจะไปปรากฏอีกทีตอนหลังเผาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ชุบนะคะ แล้วนำไปเผาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะทรายแก้วเขาช่วยในเรื่องของความใส หินควอตซ์ช่วยในเรื่องของความเงานะคะ หินฟันม้าก็ทนคงไฟมากขึ้นนะคะ หรือถ้าอยากได้เป็นสีสันของถ้วยชามนะคะ หยดสีลงไปในน้ำเคลือบค่ะ ชุบผลิตภัณฑ์ออกมาหลังเผาได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เราเอาไว้ใส่ทองหยิบทองหยอดนะคะ จอกน้ำชาก็ได้
ใต้นี่ใส่ขนมขนมที่
อ๋อ
ขนมถ้วยใส่
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถัดไปอีกนิดนึงนะคะ นี่เป็นนิทรรศการที่2ค่ะ เป็นโชว์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตกแต่งบ้านทั้งหมดทั้ง3แบรนด์ของเรานะคะ อันนี้เป็น wall art ที่ทำจากเศษเซรามิกที่แตกหักนะคะ ถ้าลูกค้าออกมาจาก exhibition ครั้งที่2สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ
ห้องน้ำสะอาดอดได้มาข้าว นะ
นี่ก็นี่
ไม่ให้ตา ที่วันได้ ดีตู้ตัวบ้าน
อันนี้เป็นตามังกรตัวที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้องค่ะ เขาจะมีความยาวอยู่แค่ 19 เมตร เล็กกว่าตัวแรกมากเลยนะคะ
ดีนะทั่วดีนะ
แต่อันนี้ลูกค้าสามารถมองเห็นด้านในได้นะคะ
จีนเก่งหัวดี
ค่ะ โอเคค่ะ
ป้าก็คนจีนเขาเกลียด มาจากเซี่ยเหมิน
โอ้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นชามยักษ์นะคะ เราผลิตขึ้นเองค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติหลายๆท่านเพ้นลวดลายให้
อืม
นะคะ
นั่นโมเดลค่ายนะเรื่องของท่านตั้งนะ
ตัวนี้เป็นแบรนด์แรกนะคะ เป็นแบรนด์ดาน่าค่ะ หรือว่าแบรนด์ธนบดี เป็นของตกแต่งบ้านสไตล์เลียนแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ อันนี้เขาจะมีที่มานะคะ สมัยก่อนตอนที่เราเผาสินค้าค่ะ ผลิตสินค้าสินค้าเราเป็นสีขาวแบบนี้เหมือนโรงงานทั่วๆไป แต่เนื่องด้วยว่าตรงหน้าโรงงานมีเป็นดินแดงแล้วก็ดินลูกรังค่อนข้างเยอะนะคะ เศษฝุ่นเศษดินพวกนั้นค่ะปลิวมาติดกับตัวสินค้า ทำให้เราเผาออกมาเป็นจุดด่างดำ เราถูกยกเลิกออเดอร์จากลูกค้าค่อนข้างมากนะคะ คุณพนสินท่านจึงให้นำเป็นสีจากแร่สนิมเหล็กนะคะ มาทำลวดลายปิดจุดด่างดำค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะ กรีดให้เป็นลายคล้ายๆเปลือกไม้แบบนี้ค่ะ เลยเป็นที่มาของตกแต่งบ้านสไตล์เลียนแบบธรรมชาตินะคะ
อืม
ก็จะขายดีมากในแถบอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วย
แล้วมันไม่เหมือนกันเดี๋ยว
ค่ะ
ส่วนมากส่งนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ 70% ส่งออกตอนนี้ 72 ประเทศทั่วโลกนะคะ อีก 30% ก็คือขายภายในประเทศนะคะ มีแบรนด์ที่2นะคะ แบรนด์บูชาดีค่ะ เป็นสินค้าเชิงพุทธศิลป์นะคะ ลายที่ได้ส่วนมากได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายจากเสาวัด แล้วก็ลายจากสารนะคะ อันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งค่ะ ทุกๆ 10% ที่ลูกค้าซื้อสินค้าแบรนด์ช้างเผือกนะคะ เราจะนำไปซื้อเวชภัณฑ์ให้กับน้องช้าง แล้วก็นำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กในทุกๆปีด้วยนะคะ อันนี้เป็นจานรองแก้วนะคะ ดูดซึมน้ำได้ค่ะ เป็นเซรามิกที่ไม่ได้เคลือบนะคะ เวลาลูกค้าวางแก้วน้ำแบบนี้เขาจะสามารถอุ้มน้ำได้ เขาระเหยขึ้นเองได้ด้วยนะคะ นี่เป็นประเทศต่างๆที่เราส่งออกนะคะ เป็นตลาดโลกค่ะ
อืม
ช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็มีทั้งการตลาดในประเทศแล้วก็การตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ เป็นรางวัลต่างๆ แล้วก็เป็นการจัดแสดงโชว์สินค้า
ขนาดใช้สติ๊กเกอร์มาติดก็ยังเอาผ้าไปเผาแล้วนะพวกนี้
อืม
สติ๊กเกอร์ติดให้เผา เนี่ยติดทีหลังต่อไปถ้าชามจากใกล้สือต้องมีตา ไม่เคยสังเกตนะไม่เคยรู้นะไม่เคยสนใจ
มียี่ห้อ
เออมียี่ห้อ
มันหลากไอ้ที่มัน
เออมันออกมาหมา ตาไก่นี่มันออกมาเยอะนะทีนี้ร่างหมูนะแค่นี้แค่นี้จะเป็นไต้หวิง
ค่ะ
นี่คือของแท้ไหม
เออไอ้ของแท้ เหมือนทองเลยมีทองแท้ทองปลอมนะ
ค่ะเหมือนทองเหมือนหยกเลยค่ะ
เออเหมือนหยกก็ต้องดูต้อง จะต้องดู
ค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เป็นขุยเซรามิกลำปางค่ะ ทำจากแร่ดินขาวรวบรวมความเป็นลำปางไว้ในนี้หมดเลยนะคะ พู่ตรงนี้นะคะได้จากขนคอของม้านะคะ ลายตรงนี้ชาวลำปางเรียกว่าลายคำนะคะ เป็นลายที่มีอายุมากกว่า 1,300 ปี ลายจากเสาวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ลิ้นของขลุ่ยทำจากไม้สักที่ถูกฟ้าผ่านะคะ ซึ่งครูดนตรีจะเชื่อมากเรื่องนำไม้สักที่ถูกฟ้าผ่ามาทำเป็นเครื่องดนตรีนะคะ เจาะรูขลุ่ยโดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีค่ะ มีทั้งหมด 3 เหล่าในโลกเท่านั้นเองนะคะ
อ๋ออาจารย์ธนิตเราหนึ่ง
ค่ะอาจารย์ธนิตหนึ่งเราค่ะ
แล้วตรงนี้เราหนึ่งแล้วอีกเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่การท่องเที่ยวและการกีฬานะคะ
นี่ทันวอ เออทันวออยู่วัดนะอ่ะทันวอ ทันวอนี่อยู่จังหวัดไหนทันวอ
เชียงรายค่ะ ใช่
อืม
อยู่ วัด ชื่อวัดจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่อยู่เชียงรายค่ะ ลูกค้าได้ไปเวิร์กช็อปมาบ้างหรือยังคะ
ยัง
อ๋อ อันนี้
เข้ามาดูนี่ก่อนเดี๋ยวจะไปดู
จะเป็น ลวดลายนะคะ ลงบนเซรามิกค่ะ ก็มี 3 สีให้เลือก ถ้าเป็นเด็กๆเขาจะเลือกเป็นสีอะคริลิก สามารถ paint รับกลับได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำมันต้องรอเผา 40 นาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นสีที่ ใส่อาหารได้เหมือนสีที่ paint ชามตาไก่ อันนี้ต้องรอประมาณ 5-7 วันถึงจะส่งกลับทางไปรษณีย์ให้นะคะ หากตัวลูกค้านะคะเป็นส่วนลดในการซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มที่มิวช็อปด้วยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวไปเข้า
ค่ะเดี๋ยวเชิญดูสินค้านะคะที่มิวช็อปได้เลย
ได้ได้ได้
นะคะ
ไปดูข้องที่ดู
ลูกค้ามาเที่ยวลำปางกี่วันเหรอคะ
อันนี้วันที่สองครับ
อ๋อวันที่2แล้วนะคะได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเนี่ยคะ
นะ
ครับ เอากะว่าเดี๋ยวจะไปพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็
อ๋อพระธาตุลำปางหลวง